เศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้นี่นะครับถ้าเป็นนักธุรกิจจะหาเงินหมุนอย่างไร วันนี้จะเอาเทคนิคนี้ฮะในการหาเงินหมุน และก็ทำการเข้าสู่แบงก์ในอนาคตให้ดอกเบี้ยเนี่ยนะครับไม่เวอร์จนเกินจริง แต่คลิปนี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่ช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์
ครับ
ถ้าเราอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับนี่เชิญพี่เต๊ะนะฮะซึ่งเป็นโอ้โหอาจารย์เต๊ะเลยนะในการดูแลเรื่องจำนองขายฝากนะครับก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับโครงการหมู่บ้านจัดสรรมาหลายร้อยล้านบาทโอ้โหแต่ถึงพันทั้งพี่ตอนนี้
อ่าครับ อ่า ครับ ถ้าโครงการนี้โครงการปัจจุบันเป็นโครงการที่สามที่ลพบุรีเนี่ยโอนหมดเนี่ยก็น่าจะถึงพันล้านครับอ่าเพราะว่า
อืม นะก็เป็นเศรษฐีพันล้านคนต่อไป
โอ้โหยอดขายมันพันไงแต่ว่ากำไรมันไม่ถึงไงมันมีช่วงวิกฤตด้วยจริงๆนะเราจะพูดแฟกต์เลยนะอย่างโครงการแรกเนี้ยสองร้อยสี่สิบล้านโอเคพอโครงการที่สองทำที่พัทยาเนี่ยโอ้โหมันวิกฤตนะ
อ่า อ่า นิดหนึ่งโควิด
อ่าก็ช้าไปนิดนึงครับก็ยอดยอดขายกับกำไรไม่ได้ตามเป้าแล้วก็ทำสามสี่ห้าที่ลพบุรี
ใช่ ใช่ครับอันนี้ก็จะมาชวนคุยว่าเวลาทำธุรกิจสักอันหนึ่งเนี่ยแล้วยอดขาย ไม่ตามเป้า
ครับ
คาดการเงินจะมาแล้วก็ไม่มา
ครับ
หรือแม้กระทั่งนะครับเกิดปัญหาแรงๆของเศรษฐกิจประเทศไทยเช่นโควิดอ่าอย่างเช่นอะไรอะล็อกดาวน์อะอย่างเช่นดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยลงช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่นักธุรกิจไทยก็เริ่มมีการขาดสภาพคล่องขาดเงินหมุนบ้างผมอยากเชิญชวนพี่เต๊ะแชร์ลิงหน่อยตอนที่แบบ
อ่าครับ ครับ
เวลาเราขาดสภาพคล่องนักธุรกิจเนี่ยเขาจะติดปัญหาเรื่องอะไรแล้วเขาแก้ไขกลับมาได้ไงบ้างครับ
โอ้ต้องบอกว่าเราทำสองธุรกิจนะเราทำอสังหาทำหมู่บ้านนะครับ
อืม อืม
ช่วงโควิดเนี่ยเราก็ติดเหมือนกันนะ
อ่ะ
อ่าแต่เราก็ค่อยๆค่อยๆแก้ปัญหาทีละเปาะทีละเปาะนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราทำธุรกิจรับจำนองรับขายฝาก
อืม
ถูกไหมครับช่วงโควิดเนี่ยเห็นเลยครับเอาธุรกิจแรกก่อนธุรกิจแรกก่อนอ่าอันนี้ย้อนกลับไปช่วงเข้าโควิดใหม่ๆใช่ไหมโรงแรมเนี่ยโดนกระทบก่อนเลย
ครับ
โรงแรมไหนเนี่ยที่เขาเรียกว่าเอ่อมีตึงๆอยู่แล้วถูกไหมน็อกเลย เข้าโควิดแป๊บเดียวไม่เกินหกเดือนเนี่ยน็อกเลยเพราะว่าไม่มียอดพักอาศัย
ก็คือถ้าเขาเนี่ยแบบมีภาระหนี้เยอะแล้ว cash flow มันก็ปริมปริมน้ำหรือว่าเหลือนิดนิดหน่อย
ครับ ครับ ครับ
ก็คาดว่าอสังหาแท้จริงแล้วมันก็มั่นคงแหละเนาะมี cash flow แต่พอมันเกิดเหตุการณ์ที่มันพิเศษจริงๆเช่นโควิด
ครับ ครับ
เละเลย
ใช่ครับเอ่ออย่างเคสโรงแรมก่อนอ่ะผมไปช่วยรับจำนองโรงแรมที่หัวหินมา
อ่ะ ครับ
โรงแรมนั้นจริงๆแล้วติดยอดอยู่แค่ประมาณ แปดเก้า ล้านเองนะ
ไม่เยอะนี่
อ่าแต่ว่าไม่จ่ายดอกหกเดือนเนี่ยครับเรียบร้อย
อ๋อเรียบร้อย
อ่าถึงขั้น เข้าสู่กระบวนการกรมบังคับคดี
ทรัพย์ที่ค้ำเท่าไหร่ตอนนั้น
ทรัพย์ที่ค้ำเนี่ยผมตีราคามาหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน
โอ้โห ร้องไห้นะแปลว่าหนี้แปดล้านทำให้จะโดนยึด
จ่ายไม่ได้ ใช่
ตัวร้อยล้าน
ร้อยกว่าร้อยร้อยประมาณร้อยสี่สิบล้านเอาทำเลบอกแล้วทุกคนจะอ๋อสมมติว่าเราขับไปหัวหินใช่ไหมครับอ่า Market Village อยู่ขวามือ
อืม
โรงแรมเนี้ยอยู่ตรงข้าม Market Village มันก็คือฝั่งทะเลแล้วเข้าซอยไปนิดเดียว
อ่า ก็ทำอะไรดี
ทำเลดีผมไปแล้วคือผมดูเอกสารแบบส่งมาทางไลน์เนี่ยโอเครับได้เลยยอดนี้
อืม
อ่าเขาบอกพอเรารับแล้วคุยจบเรียบร้อยเขาบอกติดปัญหานิดเดียว อาจารย์เต๊ะติดอะไรครับกำลังจะประมูลบังคับคดีอาทิตย์หน้า <laughs> ไม่นิด
โอ้โห
อันนี้ไม่นิด
ไม่นิดเยอะเลย
อันนี้ไม่นิด เพราะว่ามันซับซ้อนกว่าการรับจำนองโดยทั่วไป
ครับ
คือเราอะต้องต้องเอาเงินเนี่ยนะครับไปจ่ายที่กรมบังคับคดีในยอดที่เขาติดสมมติเก้าล้าน
อืม
จ่ายเก้าล้านตอนเก้าโมงเช้านะ
อืม
ปลดโฉนดเอาไปสิบโมง เอาสิบโมงถือโฉนดเนี่ยไปกรมที่ดิน
อืม
อ่าไปกรมที่ดินไปจดจำนองต่อยอดเรารับที่ยอดยี่สิบล้านเราจำนองยอดที่ยี่สิบล้านอ่าครับแล้วเขาก็ได้ cash flow ไปคือตอนนั้นเนี่ยคาดหวังว่ามันโควิดจะหายแล้วเขาก็จะ renovate
อืม
อ่าจะ renovate แล้วก็กลับมาเปิด
อืม
อ่าเนี่ยครับ
คือโรงแรมนี้ถ้ากลับมาเปิดได้ยังไงก็ ไหวอยู่แล้ว
สบายใช่สบาย
อ่าแล้วก็เป็นแค่ช่วงวิกฤตบางช่วงบางตอนแต่ว่าพอขาดสภาพคล่องเนี่ย
ใช่
มันก็ เละเทะหมดถูกไหมครับ
คือภาระนี่มันตึงอยู่แล้ว
อืม
อ่าถึงแม้ยอดกู้ประมาณแปดล้านเองเนี่ยแต่ว่าด้วยความที่โรงแรมอาจจะ โทรมอยู่แล้วเนี่ยกำลังจะ renovate เงี้ยครับอ่ามันก็เลยยิ่งมีปัญหาเข้าไปใหญ่
อ่า
ไม่สามารถจ่ายดอกเบี้ยได้อย่างเงี้ยครับแล้วพอขาดจ่ายนานๆก็ต้องเข้าสู่กระบวนการฟ้องร้องและบังคับคดี
อ๋อ ดังนั้นนักธุรกิจเนี่ยที่ทำธุรกิจอยู่แบบมีสถานที่ประกอบการ
ครับ
มีหน้าร้านหรือว่าเป็นอสังหาเช่นโรงแรมเนี่ย
ครับ ครับ
พอขาดสภาพคล่องเนี่ยจากเหตุการณ์พิเศษแล้วแต่พี่เต้มีคำแนะนำ step แรกเขาต้องทำอะไรบ้างครับ
step แรกนะครับก็ต้องตั้งสติก่อนก็ต้องหยุดหยุดรายจ่ายถูกไหมครับแล้วก็ดูว่าเอ่อเราจะหารายรับมาจากไหนถูกไหมครับ
อืม
สองฝั่งแบงก์เนี่ยหยุดจ่ายปุ๊บเนี่ยเขาไม่ให้กู้แล้วจะรีไฟแนนซ์ไปแบงก์ไหนไม่ได้หมดเลยคราวนี้เขาก็หยุดหยุดแล้วเขาเห็นว่าสถานการณ์กำลังจะกลับมากำลังจะพ้นโควิดได้ก็เลยขอขอกู้แต่คราวนี้มันกู้แบงก์ไม่ได้แล้วก็ต้องหาเป็น
เพราะว่ามันปุ๊บเหมือนมัน
non finance
เสียไปแล้วมันแบบมันเสียไปแล้วอ๋อ
non banking ใช่มันเสียไปแล้ว สภาสภาวะเครดิตมันเสียไปแล้วก็ต้องหา
อืม
non banking อ่าเข้ามาก็อย่างการรับจำนองรับขายฝากกับอย่างทางเราเนี้ยครับก็ถือว่าเป็นทางเลือกรองแต่จริงๆแล้วเขามาอยู่กับเราแค่หกเดือนเนี่ยหรือปีหนึ่งเนี่ยครับเขาก็สามารถกลับไปกู้แบงก์ต่อได้แล้ว
อ่า เอออยากเล่าถึง step ช่วงรอยต่อหน่อย
ครับ ครับ
คือทุกคนเนี่ยถ้าเป็นนักธุรกิจเนี่ยก็จะทราบอยู่แล้วว่าการเข้าระบบการเงินแบบธนาคารพวกเนี้ยอ่ะมันดอกเบี้ยก็ต้องโอเค
ครับ ประมาณเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์อ่าเป็นดอกเบี้ยเอ่อเอ็ม
ถูกไหม อ่าก็ก็ ถือว่าโอเคนะรับได้เป็นตามตลาดนะครับ
แอลอาร์ ไม่ไม่สูงมากครับ ครับ
ถ้าเป็น non-bank เนี่ยก็ต้องรู้ว่ามันมีเงื่อนไขที่ยืดหยุ่นกว่าแต่แต่ภาระดอกเบี้ยเนี่ยก็จะเยอะกว่าด้วย
สูงกว่า
อ่ามันจะ manage ยังไงว่าฉันจำเป็นต้องใช้แบงก์ วันนี้ฉันต้องใช้ non-bank แล้วค่อยกลับไปใช้แบงก์พี่เจษมีไทม์ไลน์ให้แนะนำหน่อยบ้างครับ
อ๋อโดยถั่วมากเนี่ยแนะนำเลยทุกคนกู้แบงก์ก่อน ก็ต้องถามคำแรกเลยลูกค้าส่งมาหาเราเนี่ยเอ้ยลองกู้แบงก์ดูหรือยัง
ครับ
อ่าหลายๆคำตอบก็คือว่ากู้ไม่ได้
อืม
กู้ไม่ได้เพราะอ่าอย่างเช่นเคสนี้เพราะว่าเอ่อติดอ่าบูโรไปแล้ว อ่านะครับหรือบางคนธุรกิจของเขาเองเนี่ยไม่สามารถกู้แบงค์ได้
อืม
อ่าอย่างในหลายๆเคสที่ผมเคยพูดถึงเช่นร้านอาหาร
อืม
ร้านอาหารบางร้านเนี่ยเพิ่งเพิ่งเปิดใหม่หรือเพิ่งแตกจากหุ้นส่วนมา
อืม
มาเปิดเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่สามารถกู้แบงค์ได้
อืม
เอ่อธุรกิจเต็นท์รถมือสอง
อ่า
อ่ากู้แบงค์ไม่ได้อันนี้เอาที่ไม่ได้ก่อนนะ
อืม
กลุ่มกู้ไม่ได้เนี่ยมีเยอะอ่าพระเครื่อง
เออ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 
อ่าขายพระนี่จริงๆแล้วรายได้ดีนะ
กูไม่ได้
กู้ไม่ได้ใช่ครับใช่ครับอ่า กับอีกกลุ่มหนึ่งคือกู้เต็มแล้ว
อืม
อ่าผมเคยมีกลุ่มช่วงโควิดเนี่ยครับอ่าอันนี้อีกเคสหนึ่งคือเป็นผู้รับเหมา ผู้รับเหมางานระบบเขาได้งานมาถูกไหมได้งานใหม่มางานเก่ากำลังจะจบได้งานใหม่มาแต่ว่าภาระ
อืม อืม
ติดแบงค์เนี่ยมันเต็มวงเงินอยู่
อืม
แต่ผู้รับเหมาเนี่ยถ้ามีวินัยจริงเนี่ยในช่วงที่เขาขาขึ้นเนี่ยเขาก็จะซื้ออสังหาเก็บไว้
ครับ
อ่าก็จะมีโกดังมีออฟฟิศถูกไหมครับคราวนี้เขาได้งานใหม่จริงๆมันเป็นมันเป็นเรื่องดีนะ แต่ไม่มีเงินหมุนทำงานใหม่สมมติได้งานใหม่มูลค่าสิบล้านเนี่ย สิบล้านสิบเดือนแปลว่าเขาจะต้องมีรายจ่ายเนี่ยเดือนละประมาณเกือบเกือบล้านถูกไหม
อืม
อ่ะหรือเขาต้องมีรายรับเดือนละล้านต้นทุนก็จะประมาณแปดแสนเขาต้องมีเงินหมุนเนี่ยประมาณแปดแสนต่อเดือน แต่เต็มแล้วแบงค์ไม่ให้กู้แล้ว การที่เขามีที่ดินที่เป็นโกดังเนี่ยเขาก็มาขอสินเชื่อกับทางเราได้อาจจะจ่ายดอกเบี้ยแพงหน่อยแต่คุ้ม ถูกไหม
อืม
อ่ะเขาเขาอาจจะขอกู้เราแค่ล้านเดียวเพื่อไปเป็นเงินหมุนในแต่ละเดือนถูกไหม
อืม
เขาจ่ายดอกเบี้ยเรทสูงสุดเลยตามกฎหมายกำหนดคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่เขาได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากวงเงินยี่สิบล้านนะ
อืม
อ่าและจะมากกว่านั้น อ่า
ก็มีความยืดหยุ่นกว่าแล้วก็
มีความยืดหยุ่นกว่า
รวดเร็ว
รวดเร็วอันนี้แน่นอนเลยรวดเร็วครับ
รวมถึงถ้าบางคนเนี่ยเขาก็เห็นที่มาที่ไปอยู่แล้วแล้วก็มีไทม์ไลน์ว่าไม่กี่เดือน
ครับ
ก็จะใช้เงินวงเงินก้อนนี้ปันผลได้สูงสุดเขาก็จะทำครับงั้นก็แบ่งเป็นสองประเภทก็คือคนที่ติดเรื่องสภาพคล่องจริงๆนะครับก็คือวิกฤตเลยอีกคนหนึ่งคือมีโอกาสเข้ามาและเงินหมุนไม่พอ
ครับ ใช่ ครับ ครับ ครับ
อ่าก็เป็นทางเลือกเอาใช้ตัว non bank ได้เช่นเดียวกันแต่พี่เต้พูดถึง non bank หน่อยมันน่ากลัวไหมพี่บางคน non bank นี่มันนอกระบบหรือเปล่าหรือว่าเป็น non bank แบบที่เราเห็นคนวิ่งถ่ายนี่คือ non bank ไหมอะไรที่มันใช่ไม่ใช่มั้งครับ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันอยู่คู่กับเรา มาตลอดอยู่แล้วนะ
อืม
อ่ะอย่างอย่างแบงค์เนี่ยก็จะมี สินเชื่อประเภทนี้
ครับ
อ่าอ่ะเราพูดชื่อแล้วกันนะอ่ะอย่างแบงค์ก็จะมีพวกเอ่อ Home for Cash
อืม
ถูกไหม Car for Cash ถูกไหมอ่าหรือว่าจะเป็นเอ่อสาขาย่อยตามตึกแถวทั่วไปอ่าเช่นอะไรอ่ะเอ่อเงินเทอร์โบเงินติดล้อ
อืม อ๋อ
ถูกไหมอ่าเอ่อศรีสวัสดิ์อะไรเงี้ยเมืองไทยอะไรเงี้ยมันมันมีอยู่ทั่วไปอยู่แล้ว
อ่า ครับ
อ่ามันมีอยู่ทั่วไปอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าอย่างเราเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเราจะเน้นออนไลน์มากกว่าเราไม่ได้มีหน้าร้านเราเป็นหน้าร้านออนไลน์มากกว่าอ่า
อ๋อ ปกติถ้าเป็นแบงก์เนี่ยต้องมี license
ครับ
อันนี้คือใหญ่เลยเล่นใหญ่ non-bank เนี่ยก็จะอีกตัวหนึ่งนะครับแต่พี่เต้เนี่ยก็คือว่าเป็นเหมือนนักลงทุนรายย่อยนะเขาเรียกว่าไงรายย่อยที่ไม่ต้องมี
ครับ ใช่ครับ
license นะยังไงฮะ
อ่าอ่าผมดูแลประมาณ สองสาม ส่วนส่วนแรกคือเรารับจำนองรับขายฝากเองด้วย
มันคืออะไรครับอธิบายหน่อย
แล้วก็มีแล้วก็มีวงเงินการรับจำนองรับขายฝาก
มันคือเงินกู้อย่างเงี้ยเหรอเรื่องไงฮะ
อ่า ธุรกิจรับจำนองรับขายฝากเนี่ยนะครับเริ่มตั้งแต่บุคคลธรรมดาก่อนก็รับเองได้
อ่า อ่าไม่ไม่ถูกต้องนะอ่าเดี๋ยวคนงงเฮ้ยมันปล่อยเงินกู้นอกระบบหรือเปล่าไม่ใช่นะ
ถูกต้องตามกฎหมาย ถูกต้องตามกฎหมายเลยอ่า อ่า สมมติมีผู้ขอกู้มา
ครับ
อ่าสมมติว่าพี่ดุสิตเอาชื่อจริงแล้วกันไม่มีใครรู้ถูกไหมพี่ดุสิตทำรับเหมาอันนี้เป็นลูกค้าที่น่ารักมากเลยนะครับทำรับเหมาเขาได้งานใหญ่มาเป็นสิบล้านแต่เงินหมุนไม่มีแล้วแต่เขามีที่ดินมีอะไรทุกอย่างนะครับแกก็เอาโกดังแกเนี่ยนะครับ
อืม
นะครับแล้วก็ออฟฟิศแกเนี่ยมาจำนองกับทางผมไว้
อ่า
อ่าได้วงเงินไปประมาณสัก สองสาม ล้านประมาณนี้
อืม
เขาก็สามารถหมุน สองสาม ล้านเนี่ยได้สิบเดือนเลยถูกไหม
อืม
อ่าถูกไหมครับเขาจะได้งานระดับแบบสามสิบล้านเลยเนี่ย happy มากผมก็ happy กับแกมากเลยเพราะว่า แก ผมเคยถามแกว่าเฮ้ยพี่ทำไมตอนต่อสัญญานะทำไมเงินโอนเข้ามาเป๊ะเป๊ะเลย จ่ายดอกเบี้ยเราเป๊ะทุกเดือนเลยเขาบอกอ๋อเขาตั้งบัญชีอัตโนมัติไว้เลยทุกเดือน
อืม อืม
อ่าโอนให้เราทุกเดือนเลยนะครับครับแล้วเราเขาก็คนทำธุรกิจถูกไหมเขาก็ต้องมีวินัยเขาถือว่าเราเนี่ยเป็นเหมือนเสมือนแบงก์เนี้ยเขาก็ต้องรักษาเครดิตกับเราไว้
อืม
ถ้าเราไม่ให้กู้แล้วเนี่ยเขาก็ไปกลัวกู้คนอื่นแล้วยึดบ้านเขาอ่า
ก็ต้องไว้ใจกันทั้งผู้ให้กู้แล้วก็ผู้กู้
ใช่ต้องไว้ใจ ใช่ครับ
ผู้กู้เนี่ยบางครั้งก็ไม่ต้องการเงินเยอะถ้าเทียบกับเอ่อไปถึงวงเงินที่อาสินทรัพย์ที่เขามี
สินทรัพย์อ่าเทียบกับสินทรัพย์ใช่
เขาต้องการแค่สองล้านก็สองล้านเขาไม่จำเป็นต้องไปสิบล้านก็ได้
สินทรัพย์เขาน่าจะเป็นสิบล้านนะ
อ่าแต่เขาขอแค่เนี้ย
อ่า เพราะว่าอันนี้เราชอบเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาต้องเขาขอตามที่เขาต้องการใช้
ถือดีมาก
อ่าเพราะว่าเขาสมมติว่าเขาเอามาห้าล้านเนี้ยเขาต้องจ่ายดอกห้าล้านนะ
อ๋อ
ถูกไหม
อ่า
แล้วมันเป็นภาระแล้วเขาใช้สองล้านเขาก็บอกว่าเออคุณเต้ครับเอ่อถ้าเผื่อเอ่อต้องการอีกล้านหนึ่งได้ไหมเราบอกอ๋อได้สิทรัพย์สินพี่ทั้งสิบล้าน
อืม อ่า
อ่าแต่เขาตอนนี้ผมขอสองล้านก่อนเพราะว่าไม่งั้นมันก็เป็นดอกเบี้ยเดี๋ยวเขาก็ต้อง
อ่า
manage ไงว่าเดี๋ยวกำไรเขาจะเหลือน้อยอ่า
ซึ่งดีลนี้เป็นดีลในฝันเลยดีทั้งคนกู้ทั้งคนให้กู้หนึ่งคือค่นที่กู้เนี่ยเขาก็ใช้เท่าจำเป็นดอกเบี้ยก็เลยจ่ายเท่าจำเป็นนะครับสองคือผู้ให้กู้ก็มั่นใจว่าหลักประกันชิ้นที่สวยแล้วก็มีมูลค่าที่สูงกว่า
ครับ ใช ใช่ อืม ครับ ครับ
ในการค้ำประกันเงินกู้เอาไว้ก็คือวินวินไม่มีใครเสียเลยนะครับอ่าแล้วพอได้เงินมาไปหมุนไปทำธุรกิจสุดท้ายก็เอามาคืนได้
ครับ ใช่ เอามาคืนอ่า
อ่านั่นก็เป็นไอเดียสำหรับนักลงทุนเนาะหรือว่าคนที่มีทุนเนี่ยก็มองว่าที่จริงแล้วการปล่อยกู้ที่เป็นรายย่อยตรงนี้มีกฎหมายรองรับชัดเจน
ใช่ครับมีกฎหมายรองรับชัดเจน
แล้วก็มีความปลอดภัยมีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับนะถ้าใครสนใจเนี่ยก็คือพี่เต้ก็รับเป็นเรื่องอะไรบ้างครับดูแลอะไรบ้าง
อ่าติดต่อได้ติดต่อได้นะตอนนี้เรามีติดต่อผ่านทางช่องทางออนไลน์อ่ามีเพจนะครับอ่า เอ่อ Home Forecast อ่านะครับไป ไลน์ แอดด้วยนะครับอ่าครับผมทักเข้ามาได้
อันนี้คือในฝั่งของนักลงทุนอยากจะได้แบบทำธุรกิจแนวนี้อ่ะปล่อยกู้แล้วจำนองขายฝากที่มีหลักประกันแล้วก็มีพี่เต้เป็นคนดูแลนะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือเฮ้ยต้องการเงินหมุนแต่ไม่ได้บอกว่าคุณแบบขาดสภาพคล่องหรือแบบว่าคุณแบบจะแย่นะบางครั้งโอกาสเข้ามาเนี่ยแล้วต้องการเงินหมุนก็ได้ผมคิดว่าคนที่แบบตึงๆอะเนาะคงเข้าใจแล้วแบบว่าต้องหมุนต้องอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับแต่ว่าบางคนเนี่ย
ใช่ ครับ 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 อ่า ครับ
เขาเรียกว่าพลาดโอกาสเยอะเพราะว่าแหมไม่มีเงินหมุนไงก็ไม่เคยคิดจะกู้ครับเพราะว่าอาจจะมีความพร้อมอยู่แล้ว
อ่าใช่
แต่พอโอกาสเข้ามาปุ๊บเออถ้าไปมีรอยต่ออันนึงที่ทำให้เข้ามาระยะสั้นแล้วก็เพิ่มโอกาสมันก็จะดีเช่นเดียวกันดังนั้นในมุมเข้าใจผมได้ยินว่าอย่างนี้ถ้าใครขาดสภาพคล่องลองดูก่อนว่านะครับจะเปลี่ยนจากแบงก์เป็น
ครับ
non-bank ก่อนได้ไหมเพราะว่ามันก็เป็นเงินอีกก้อนหนึ่งที่เข้ามา support ในช่วงวิกฤตและพอวิกฤตนั้นผ่านไป
ครับ อืม
ก็อาจจะกลับเข้าไปฝั่งของแบงก์ด้วยเช่นกัน
ไปกู้แบงค์ได้ใช่
ครับ
อย่างเดี๋ยวยกเคสเคสหนึ่ง
อ่ะ
อันนี้เคสนี้เป็น happy happy ยิ่งกว่าเคสพี่ดุสิตอีก
ครับ
อ่ะคือช่วงก่อนโควิดเนี่ยนะครับลูกค้าเอ่อคุณรุตแล้วกันเขาก็ซื้อตึก
อืม
ออฟฟิศมา
อืม
คู่หนึ่งอ่านะครับซื้อสดมาเลยนะ ห้องละสิบห้าล้านสองห้องสามสิบล้านซื้อสดเลย
อืม
อ่าเสร็จแล้วพออ่าเขาทำธุรกิจเต็นท์รถ พอพ้นช่วงโควิดไปปรากฏว่าอยากจะขยายเต็นท์รถ
อืม
กู้แบงค์ไม่ได้
อืม
เพราะว่าอาชีพนี้มันกู้แบงค์ไม่ได้ พอกู้แบงค์ไม่ได้แล้วต้องทำไง อ่าเขาก็หาทางเลือกที่สองก็มาเจอเราอ่ามาเจอพี่เต๊ะมาเจอพี่เต๊ะปุ๊บก็มานั่งคุยกัน
อืม
ปรากฏว่าโอ้โหธุรกิจเขาดีนะเต็นท์รถมือสองเนี่ยแต่ว่ามันกู้แบงค์ไม่ได้นะครับอ่ะเราก็ปล่อยสินเชื่อให้เขามาไปเป็นแปดล้านกับแปดล้านห้องละเขาได้ไปสิบหกล้าน
อืม
เปิดเต็นท์รถได้เลย เพราะว่าเขาเต็นท์หนึ่งก็ประมาณสิบกว่าคันถูกไหมเขาก็ซื้อเอ่อ บี เอ็ม อ่าถูกไหมซื้อ บี เอ็ม มือสองเนี่ยซื้อเข้าประมาณแปดแสนล้านหนึ่งถูกไหม
อืม อืมอืม
พอเขาขายเขาได้กำไรคันละแสนเลยนะ
อ่าก็
อ่าถูกไหมครับเนี่ยอ่ะปล่อยกู้ไปครบหนึ่งปีที่ผ่านมากำลังกำลังเขากำลังจะไถ่ถอน
อืม
อ่าเขาเตรียมเงินให้เราแล้วแปดล้านหนึ่งห้องกำลังจะไถ่ถอนหนึ่งห้องไถ่ถอนทีละห้องปรากฏว่าเขาบอกพี่เต้ครับ
อืม อืม
เอ่อผมมีเรื่องปรึกษาครับเนี่ยเขาก็ส่งรถมาคันหนึ่งเป็นคาเยน
อืม อืม
ป้ายยังแดงอยู่เลยนะเออเขาบอกเนี่ยห้าล้าน ใช้มาหนึ่งปีหมื่นกว่าโลพอผมซื้อครับคันนี้เราก็ดูอยู่ใช่ไหมบอกเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่เขาขอเอาเงินที่ไถ่ถอนไปซื้อคาเยนมาขายก่อน
อืม อ๋อ
อ่า
นึกว่าจะเอา
ขอต่ออายุขอต่ออายุอีกปีหนึ่งได้ไหมไม่ไถ่แล้วขอต่ออายุเพราะว่าเขาซื้อเข้าห้าล้านเนี่ยเขาขายได้หกล้านเลย
อ่า อ่าอ่าอ่า อืม
โอ้ลูกค้าอย่างนี้ดีไหม
นึกว่า เราจะเอาแล้วเนี่ย
นึกว่าเราจะนึกว่าจะขายคาเยนให้เราห้าล้านเราดีใจมากเลย
เออเออ อ่า
ถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นก็เรียกว่าเนี่ยเอาเงินไปต่อเงิน
ใช่ เออ
อ่าอย่างเงี้ยครับอืม
ครับดังนั้นเนี่ยในมุมของบางคนที่มองจำนองขายฝากต้องเป็นคนที่เดือดร้อนหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่คนเดือดร้อน
ครับ ไม่ใช่ทำคนทำธุรกิจ
เออ
เขาเห็นโอกาสทำธุรกิจเขามองว่าจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยเขายังไปต่อได้
เออ ครับแล้วในช่วงที่แบงก์เนี่ยมีความเข้มงวดเนาะเรื่องสินเชื่อแล้วก็อาชีพบางประประเภทที่แบงก์อาจจะมองว่าเสี่ยงเนี่ยแบงก์ก็จะค่อนข้างเอ่อ
อืม ครับ ครับ ครับ
เว้นเว้นวรรคนิดนึงกับอาชีพประมาณนี้แต่ว่าคนทำธุรกิจเขารู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเขาอยู่กับอะไรอ่ะเขาบริหารความเสี่ยงได้เนี่ย
อ่าเป็นวรรคใช่ ครับ
ก็อาจจะมีความเอ่อเข้มแข็งในการทั้ง cash flow ก็ได้แต่เพียงแค่แบงก์อาจจะมองว่าธุรกิจนี้เนี่ยแบงก์ไม่ชอบเท่านั้นเองนะครับ
ครับ แบงค์ไม่เข้าใจเพราะว่ามันอ่าสมมติอย่างรถอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
มันเป็นการโอนลอยไม่ได้โอนเข้าไม่ได้โอนออกไม่ได้เข้าบริษัทเงินมัน
อ่า อืม
track ไม่ได้แบงก์ก็เลยไม่ปล่อยกู้ในธุรกิจนี้
อืม ครับนั่นก็เป็นหนึ่งโอกาสแปลว่าโอกาสในมุมของผู้ที่ลงทุนก็คือผู้ที่มีเงินสดเนี่ยก็มองว่าจริงๆแล้วธุรกิจนี้มันไม่ใช่ต้องดูแลแต่คนเดือดร้อนอย่างเดียว
อ่าครับ
คนที่เขามีศักยภาพเนี่ยแต่ว่าเพียงแค่
ครับ
สถาบันการเงินไม่สามารถที่จะเข้าใจธุรกิจเขา
อ่าครับ
มันก็ก็เป็นเรื่องหนึ่งถูกไหมครับสองคือคนที่ทำธุรกิจดีๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะขอเงินกู้เพิ่มได้
ครับ
โดยเขาจะมีหลักประกันในเงินอสังหาที่ดิน
ครับ
มันก็เข้าสู่วงการนี้ได้นะครับนั่นก็ขอบคุณพี่เต๊ะที่ช่วยแชร์เนาะเรื่องของเรื่องนักธุรกิจที่จะเพิ่มสภาพคล่อง
ครับ อ่าใช่
เพิ่มทั้งเงินแล้วก็ลดทั้งตัวของความเสี่ยงในการที่จะขาดสภาพคล่องนะครับสุดท้ายเนี่ยพี่เต๊ะครับมีจะพูดบอกถึงแฟนๆไหมเรามีกองหรือว่ามีอะไรดูแลกันไหมครับ
อ่าก็ตอนนี้ครับก็ขยับขยายขึ้นมานะครับจากการที่เราเป็นนายทุนรับจำนองรับขายฝากเองถูกไหม
อืม
อ่าแล้วก็มาเป็นนายหน้าทำ matching ถูกไหมให้นายทุนแล้วก็ดูแลนะครับตอนนี้จะขยับเข้ามาเปิดเป็นกองทุนอ่านะครับเป็น
นะ
private equity นะครับลงทุนในหุ้นบุริมสิทธิ์ของบริษัทอ่าที่ผมบริหารอยู่นะครับก็จะเอาเงินนี้ไปรับจำนองรับขายฝากอ่านะครับเราก็คุยกันที่ผลตอบแทนประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อ่า
อ่าครับ
อ่าถ้าใครที่แบบว่าจะจะ เป็นเจ้าของทรัพย์อ่ะก็แบบหนึ่งแต่ใครที่ชอบแบบกองทุนมีแบบผู้บริหารให้คุณเคยเชิญกองทุน
อ่าใช่ ไม่ต้องดูแลอ่าไม่ต้องดูแลอ่าครับผม
อ่ามี audit เรียบร้อยไม่ต้องกลัวนะครับก็อีกกองหนึ่งซึ่งแต่ต้องบอกว่ากองทุนแบบนี้ก็จะไม่ได้อ่าได้ผลตอบแทนที่เป็นแบบเป็นอันเหมือนสิบห้าแต่ว่า
ครับ
เป็นรายปีเนี่ยก็คือถ้วนอ่าอ่า
ต้องมีคนดูแล อ่าต้องต้องบอกว่าเออเราเรารับดอกเบี้ยมาสิบ สิบสอง สิบห้า สิบสาม สิบเอ็ดบ้างแล้วแต่ไม่แน่ไม่นอนนะมันก็จะมีค่า audit fee ค่าผู้จัดการกองทุนค่าใช้จ่ายแล้วก็ภาษีอะไรอย่างเงี้ยอีกประมาณหนึ่งเนี่ยครับ
อันนี้จะมี lesson อะไรบางไงบ้างครับ
อ๋ออันนี้ขอ license กลตเรียบร้อยแล้วครับออกมาเรียบร้อยแล้วครับอ่า
อ่า สร้างความมั่นใจแล้วกันกับผู้ที่จะมาลงกองทุนก็คือถูกต้องทุกอย่างนะครับมีคนดูแล
ใช่ ใช่ ใช่มี fund fact sheet มีอะไรโอ้โหแบบ
ไม่ต้องกลัวเป๊ะ
อ่าครับเป๊ะครับอ่าผ่านทางบลจ
อ่า
Lief Capital อ่าครับผม
ครับก็อาจจะมีลิงก์ข้างล่างเนาะ Leaf Capital
อ่าเดี๋ยวติดต่อมาได้อ่าครับผม
ได้ครับและอันนี้คือเรื่องของสัมมนาไงบ้างครับ
อ๋อเราจะมีสัมมนาขายฝากสำหรับสัมมนาขายฝากนะครับจะมีวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้อ่านะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้อ่าครับผม
ถ้าใครสนใจทั้งเป็นเรื่องของนายทุน
ครับผม
มีเงินสดเงินเย็นอยากจะขายฝากก็นะครับติดต่อมาข้างลิงก์ข้างล่างได้หรือต่อที่
ครับผม
add ไลน์ Kim Property Live ก็ได้นะครับ
อ่าครับผม
หรือว่าอย่างคนไหนที่แบบว่าเป็นนายหน้าอยู่แล้วเนี่ยอยากจะมีเครื่องมือในการที่จะเอาไปขายเยอะการรับจำนองขายฝากเนี่ยเป็นนายหน้าในมุมนี้เนี่ยก็ได้ค่าคอมที่ไม่ได้น้อยหน้ากับการขายเลยดูดี
ครับ ครับ อ่ามีหนังสือด้วยมีหนังสือโอ
พี่จะขายทุกอย่างเลย้อ่ะ
มี นี่มีหนังสือด้วยอ่ามีหนังสือด้วยนะครับเป็นเงินนะเงินล้านด้วยธุรกิจขายฝากอสังหาริมทรัพย์อ่า
เอออ่ะถ้าใครเป็นนายหน้าอยู่แล้วมาติดอาวุธกันกับสัมมนาขายฝากก็ได้เนี่ยจะมีลิงก์ข้างล่างนี้เดี๋ยว
ไม่ธรรมดา ครับผม ใช่ ครับผม
add ตอนที่ add ไลน์
ครับผม
Kim Property Live ข้างล่างได้เลยนะครับสุดท้ายนี้พี่เต๊ะมีจะฝากถึงแฟนๆไหมครับ
ก็ขอฝากธุรกิจนะครับต้องการเงินด่วนเงินไวให้ Home for Cash เป็นทางเลือกของคุณนะครับขอบคุณสถานที่นะครับซูรุนะครับขอบคุณพี่ตังนะครับอ่ะเอื้อเฟื้อสถานที่ซูรุนะครับผมเดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทราครับผม
นี่ขอบคุณพี่เต๊ะมากนะที่มาชวนคุยแล้วก็มาเล่าให้ฟังเรื่องของมุมมองการบริหารสภาพคล่อง
ครับผม ครับผม
นะครับแล้วก็เจอกันสัมมนานะครับผมสุดท้ายครับถึงนั้นก่อนเลยก่อนสวัสดีครับ